สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาพากย์คลิปแบบมัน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 กันเลยนะคะทุกคน ไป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  รอก่อน 80 out of this I'm gonna get alright any honest alright alright มาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ขอคูณสองนะคะ จะบอกว่าตานี้แบบชนะอย่างงงๆเลย นี่นะคะแต่ขอลบก่อน นี่ก็ลงตรงนี้นะคะ อะไรเนี่ย ตรงไหนนะ ตรงวงฟ้านะคะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างลงนะคะ แล้วลงมาแล้วก็ได้ชิปเลยอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคน แกคือตรงนั้นมันมีปืนแล้วมันก็มีคนแย่งปืนเรา แต่เรานี่นะคะก็มีคนแต่เราก็ตักไอวอลเรนหนีเข้ามาหาเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ไม่อยากอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ได้ ไปเลยทุกคนหาของก็จะกองเหรียญไปหนึ่งที นี่นี่ เอาไปเลยเอาไปเลย ตอนนี้ก็กะว่าจะไปช่วยเพื่อนนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ เรามาเก็บนี้เพื่อจะมาเก็บกระสุน ไปเยอะๆเราเก็บไปเยอะๆเพราะว่า เราจะเล่นปืนอันนี้นะคะ เห็นพี่เอฟเอแมงมุมพิษเล่นแล้วมันดีแบบถ้าอัพสามมันดีมากๆเราว่าจะมาช่วยพี่นะคะ พอออกไปพี่เขาก็ อุ๊บ ไม่ยิงไม่เจออะไรเลย งั้นถ้ายิงไม่เจออะไรแล้วก็หนีสิคะรออะไร แอะไม่ใช่หนีหรอก ก็ ตอนนี้คนอื่นๆเขาก็ไปชุบพี่เบอร์หนึ่งแล้วนะคะ ขอไม่พูดชื่อนะ มาเดี๋ยวมาพากย์แบบมั่นๆดีกว่า นี่นะแกฉันก็เจอคนแล้วแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันนั่นไงนั่นไงนั่นไง เจอแล้วฉันต้องรีบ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 ขึ้นไปเลยด่วน ก็คงพี่เขาก็คงได้คิวไปเลยเนาะเพราะว่า ฉันก็สะกิดไปแรงนะคะ และเพื่อนเราก็ตุยอ่ะ นี่ นี่ก็มาตรงนี้แล้วเราก็ทำการเพ่นสิคะเพราะว่าเราไม่มั่นพอนะ ดูมันมีตัวสองตัว เอ้ย แต่ว่าเพื่อนพี่เขาไปทางนั้นเดี๋ยวเรา จะเดี๋ยวเราก็วิ่งเข้าไปเสริมแต่เขาหมดตี้แล้วแก จังหวะนี้ย่าจะไปชุบเพื่อนแต่ว่า เราไม่ได้ยินเพื่อนเรียกไง ไอ้เพื่อนก็ตุยก่อนแล้ว เนี่ยเราไปชุบนะ เราทำการกระโดดลงไปชุบเพื่อนกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราทำการคูณ2นะคะ เพื่อความเร็วขึ้น นี่เราก็ทำการกระโดดย่อยๆๆๆอย่างนี้นะคะทุกคน และตอนนี้ก็มาเก็บศพนะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าไม่เก็บเราก็เลย แล้วเราก็บอกว่า ไม่ได้เก็บอะไรอย่างนี้ แต่เราอะ มันไม่ได้เอาอะไรมาเลยด้วยซ้ำอะ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือแบบ เพื่อนมันหวงของไงแต่เราไม่ได้เอามานะคะ ไม่ได้เอามา กระสุนก็ไม่ได้เอาอะไรก็ไม่ได้เอาไม่ได้เอาอะไรสักอย่างอะ ตอนนี้ก็ ยืนย่อๆย่อๆอะไรสักอย่างนี่แหละเราจำไม่ได้แล้วทุกคนแล้วเราก็ลงมาเนาะ จังหวะนี้ก็ขอเร่งสปีดเลยละกัน จังหวะนี้ก็เดินว่าจะมาหาอะไรแถวนี้ ทีนี้ก็คือเมื่อกี้เหมือนมีรอยเท้าขึ้นนะแต่ว่าพยายามหาแต่มันหาไม่เจอไง ก็จะมาช่วยสักหน่อย อันที่จริงไม่อยากช่วยหรอกแต่ว่าเราจะลาด แต่ไม่เจอตัวอาจี นั่นก็ไม่เป็นไรตอนนี้เขาก็หวานฉ่ำเลย เขาขอเหรียญกันเนอะทุกคนก็เลยแบบ คู่ตัวเองหายหัวไปใส่วะ เอาคู่กับคนนี้ก็ได้ เพื่อนเราเอง ก็วิ่งตามมันไปเพราะว่า มันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันวิ่งตามไปก่อนเพราะว่าอยู่กับพี่ของคนเขาแบบ เขากำลังหวาน กันเลย ไอเราก็เลยแบบ ทำเหมือนเพื่อนไปหนึ่งทีสิคะ และดูด้านหลัง หวานกันฉ่ำเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็ตามเพื่อนไปเลยแล้วกันเนาะ และส่วนดูคู่ข้างหลังก็ ปาเดี๋ยวเราเข้าวงกันเพื่อน ไปป้าแล้วก็รอให้เพื่อนมาก่อนนะเพราะว่าไม่อยากออกหน้าเพื่อนเพราะว่าถ้าออกหน้าทีไรกูตุยทุกที แล้วก็เลยขอเหรียญเพื่อนไปหนึ่งทีแล้วก็ตามเพื่อนไปสิแกรออะไร ก็ให้เพื่อนมันดีดไปนะ และจังหวะนี้แหละดีดไปตรงไหนไม่ดีดีดไปตรงที่มันชุลมุน เพื่อนเราไม่อยากขึ้นไปเท่าไหร่หรอก มันก็เลยกลายนะฮะ นี่ตรงนี้ทุกคนสังเกตตรงนี้ดีๆนะ ตอนนี้เหลือคนที่ 24 คนแล้วก็ วิ่งตามเพื่อนไป วิ่ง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  วิ่งปุ๊บแล้วเพื่อนก็บ่นว่ามึงจะตามติดชีวิตกูเลยเหรอก็บอกว่า เราก็บอกว่าก็แค่ตามปะตอนนั้นก็เจอคนล้มแล้วก็ลาดไปหนึ่งคิวสิครับ เพื่อนบอกว่ามึงแย่งคิวกูอ่ะแต่ sorry นะคะ ไอเราเป็นคนแบบ เป็นคนดีก็ได้ซ้ำให้เพื่อนไปหนึ่งที จริงๆไม่อยากช่วยหรอกอยากรับ ไปเลยตอนนี้จังหวะนี้ก็เข้าไปเลยสิคะ ตอนนี้เน็ตปิงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพักต่อกันเลยแล้วตอนนี้ก็คือแบบงงมากมันยิงจากไหน อ๋อสรุปก็คือมันยิงจากด้านบนเว้ย อ่ะแล้วจังหวะนี้แหละทุกคนเพื่อนเราก็ตั้งไอวอลล้อมรอบชุบไปหนึ่งทีแล้วก็ เราก็ทำการนั่งย่อๆไม่งั้นหัวแตกค่ะ เนี่ยแล้วจังหวะนี้ก็มีคนนะแก มันก็มีคนที่แบบสารนงสารแหนมาไง แล้วฉันก็ทำการสโคบยิงไปเลยสิคะ แล้วตอนนี้เพื่อนก็เน็ตปิงนะคะแกฉันก็เลยทำอะไรไม่ได้ ทีนี้ก็ ทำการโยนผลไม้ไปให้กินสักนิดนึง แล้วตอนนี้เน็ตเพื่อนก็กลับมาและ มีตัว ตอนนี้เพื่อนก็ตั้งไอวอลล้อมรอบในการชุบกันเลยเนาะ นางก็เลยโยนผลไม้มาให้กินและจังหวะนี้พวกเราก็ตุยคู่ค่ะ ตัดไปที่พี่เขานะคะนี่นะแกพี่เขาก็คือแบบ ร่วมแรงร่วมใจกันมาก แล้วก็ขิดไปเนาะ นี่พี่เขาก็แบบเจ็บนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันวงแรงก็ไม่อยากมั่นกับวงไง เนี่ยแล้วก็บอกให้พี่เขาไปชุบอยู่นะ แล้วตอนนี้พี่เขาก็กำลังจะไปชุบเนาะ จังหวะนี้พี่เบอร์หนึ่งเกือบขีดค่ะและพวกเรา ก็ทำการมาลงตรงนี้ทุกคนสังเกตคนไว้ดีๆนะคะคนเหลือ12ตอนนี้ก็มาลงตรงนี้แบบ ชิลๆเนาะก็แบบมาฟาร์มชิลๆ ทุกคนแบบต้องสังเกตไปที่ คนนะคะว่าคนมันเหลือกี่คนอะไรอย่างนี้ นี่นะคะแกพอฉันโดดลงมาก็เหลือ11ถ้าไม่รวมตี้ฉันก็ ก็เหลือเจ็ดคนนะแก อุ้ยแกตอนนี้เหลือแค่ห้าคนแล้วแก เหลือแค่ห้าคนแบบฉันยังไม่รู้ตัวเพราะว่า ตอนนี้ฉันกำลังแบบหมกมุ่นกับการฟาร์มของอะเนาะ ก็ฟาร์ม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 ไปนะคะ และทุกคนต้องสังเกตคนดีๆเลยนะ พี่เขาไม่ได้ยิงใครเลย นี่เหลือแปดคน เอ้ย เหลือสามคน เหลือเจ็ดคน และไม่ใช่ เฮ้ยแกมันเหลืออีกแค่สองคน ฉันอยากจะบ้าตายรายวัน อยากจะบอกว่าเกมเนี้ย คือแบบฉันงงกับตัวเองมากเลยค่ะว่า อันนี้ก็คือตั้งไอวอลหลอกเนาะ นี่ก็เน็ตปิงไปหนึ่งทีสิคะ และจังหวะนี้และแกพี่เขายิงล้มไปแล้วพี่เขาก็ขิดค่ะ พอขิดเสร็จปุ๊บ ไอเราก็ว่าจะไปชุบไง แต่ชนะได้ยังไง เออ ทุกคนแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายบาย